ครับ สวัสดีครับ พบกับผมไมตี้ หนุ่มภูพาน ต่อต้าน อำมาตย์ต่อต้านความไม่ถูกต้องเป็นธรรม ครับ ทางช่อง YouTube พบกันทุกวันครับ ก็วันนี้ก็ คงจะพูดคุยกันข่าวสารการบ้านการเมืองตามกระแสนะครับ วันนี้ก็คงจะ คงไม่พ้นเรื่องพูดคุยกันเรื่องบิ๊กโจ๊ก ที่ออกมาแฉ เรื่องตำรวจ รับส่วยเรื่องตำรวจพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็คุณโรม ออกมา ให้ ออกข่าวว่าเรื่องใน พรรคการเมืองบางพรรค มีสสบางคน ที่พัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ อันนี้ก็ น่าติดตามครับ ถึงมันจะเป็นการกระแส ดิสเครดิตกันแต่มันก็ มันก็เป็นผลประโยชน์ กับประชาชนนะครับ อันนี้ผมก็ยกเครดิตให้คุณโรมนะ คุณโรมนะที่ออกมาแฉออกมาพูด ก็ คนที่ ถูกกล่าวหาก็ต้อง ออกมาชี้แจงสสที่ ถูกกล่าวหานะในพรรคกล้าธรรมในเครือข่ายของคุณธรรมนัสก็ต้องออกมาชี้แจง ให้สังคมรับรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเป็นเรื่องจริงตามที่คุณโรมแฉไหม อันนี้ผมต้องยกเครดิตให้คุณโรม ก็ จะไม่ว่าพรรคไหนผมก็ต้องชมเชยแหละครับ ที่ทำดี มีผลงานผมถือว่ามีผลงานนะอย่างน้อยก็ประชาชนได้รับรู้ว่า ทุนเทานักการเมืองเทาตำรวจเทา อยู่กับพรรคไหนหรือว่านายก ที่บอกว่าจะกำลังจะออกมาแฉกันอยู่เร็วๆนี้ก็อยากจะรู้ว่าอดีตนายกน่ะคือใคร แต่คงจะ ไม่พ้นการที่เราคาดการณ์หรอกครับว่า นายก ที่ได้อำนาจมาจากปลายกระบอกปืนผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นเพราะว่า คนอื่นไม่น่าจะมี บารมี มากถึงขนาดนั้น ครับ อันนี้ก็คอยติดตามดูครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะผมแนะนำคุณโรมอยากจะ กระตุ้น คุณอนุทินให้มากกว่านี้หน่อยพูดถึงคุณอนุทินให้มากกว่านี้หน่อย เรื่อง ความรับผิดชอบ การที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีการที่ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะมันต้องมีมัน หน้าที่รับผิดชอบอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วผมอยากจะให้คุณโรมกระตุ้นให้มากกว่านี้หน่อยถ้าไม่กระตุ้นก็ต้องถามตรงๆเลยว่าคุณเกรงใจใคร หรือ คุณมีส่วนร่วมไหม หรือว่าตัวคุณโรมเองก็ยังเกรงใจ คุณอนุทินอยู่ถึงไม่กล้าพูดอะไรเพราะว่า ก็มีบางคนออกมาชมเชย ออกมาปกป้องผมก็ยังงงๆอยู่ว่าอืม ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะในเมื่อรู้อยู่ว่าอนุทิน ก็มาจาก เทาๆสีเทาๆแต่บางทีเนี่ยพรรคประชาชนหรือว่าคนในพรรคประชาชนยังออกมาชมเชย อนุทินอยู่ ก็หรือว่าดองกันแล้วกลัว กลัวจะผิดใจกันกลัวเขาจะไม่ยกขันหมากมาขอหรือว่ายังไง ครับ อันนี้นะมันเป็นผลประโยชน์กับประชาชนเราถ้าจะตีก็ต้องตีให้หมดครับไม่ใช่ว่า ขี่ม้ารอบค่ายไปซะอย่างนั้นก็เรียบเรียบเคียงเคียง จะฟันก็ไม่ฟันจะอะไรก็ไม่อะไร มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของอนุทินอยู่แล้วแต่ทำไมคุณไม่จี้จี้นายกมึงต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้ ในเมื่อหลักฐานประจักษ์พยานมันชัดเจนไม่ว่าอัจฉริยะหรือว่าบิ๊กโจ๊กก็ออกมาแฉ มึงมีหน้าที่รับผิดชอบ ไอ้ ตำรวจเรื่องตำรวจรับสวยเรื่องตำรวจ สีเทาน่ะมึงต้อง ออกมาจัดการ พรรคการเมืองนักการเมือง ที่โลมแฉน่ะมันมีพฤติกรรม ยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์ ก็นายกก็ต้องจัดการดิ อันนี้ อนุทินก็ลอยระเหยเลยชายอยู่ ผมว่าพรรคประชาชนเกรงใจเกรงใจมากจะไม่เกรงใจ อนุทินนะ ก็ มันก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับว่าลองดูว่า โจ๊ก เขาแฉบิ๊กโจ๊กเขาแฉแล้วก็ยื่นหลักฐานให้โลมแล้วแล้วโลมจะไปต่อยังไง และอนุทิน จะ ทำยังไง ก็แกกก็แกกก็จะปิดก็จะยุบแต่สภาก็หาว่า เขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเขา เป็นฝ่ายแค้น มึงไม่คิดถึงมึงตอนที่มึงออกจากพรรค ไอ้รัฐบาลใหม่ๆนะมึงก็ยื่นเขาเหมือนกันแต่อันนี้คะแนนเสียงมึงไม่ถึงเฉยๆก็เลยไม่ได้ยื่น มึงไม่คิดถึง ตัวมึงหน่อย ถ้าเขาไม่มีหลักฐานเขาจะไปยื่นทำไม ถ้าเขาไม่มีข้อมูลเขาจะไปยื่นทำไมยื่น ไม่ไว้วางใจ รัฐบาล อันนี้เขาต้องมีข้อมูลนี่อย่างทุกวันนี้ข้อมูลมันคือชัดเจน ไม่ว่าเรื่องของมึงยึดที่ดินเขากระโดงนะมันก็ข้อมูลหลักฐานมันมีประจักษ์พยานชัดเจน เรื่องหัวสว มันก็มีประจักษ์พยานชัดเจนเขาก็ต้องพูดเขาต้อง เปิดเผยต่อสังคม ให้มึงตอบก็เป็นการซักฟอกของมึงด้วยถ้ามึงดีถ้ามึงทำถูกต้องมึงจะไปกลัวอะไร แล้วก็เรื่อง ไทยเทาสสเทานักการเมืองหัวหัว แก๊งสแกมเมอร์อย่างเงี้ยเขาก็มี หลักฐานชัดเจนมันเชื่อมโยงกับ คนในพรรคร่วมรัฐบาลน่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นอภิปราย แต่มึงก็ตีกระแสบอกว่าไม่มาให้ใครมาหลอกด่าฟรีๆหรอกโอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงอันนี้แหละกูบอกว่าแต่คนอื่นเขาเล่นการเมืองเล่นเกมการเมืองตัวมึงยิ่งเล่นเกม ไอ้อนุทิน ปัญหาต่างๆมึงกูก็ไม่เห็นมึงแก้สักอย่างเลย เดี๋ยวนี้ก็มัวก็ กำลังชงที่จะยกเลิกสามสิบบาทรักษาทุกโรคกูว่ามึง ผลประโยชน์อะไรดีกับประชาชนแล้วว่า ผลงานดีๆของพรรคเพื่อไทยมึงก็กำลังที่จะ ล้ม ก็ ทำดีไม่เท่าได้เท่าเขาก็คิดจะล้ม ที่จะยกเลิก ก็กูว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยน่ะมันคิด เป็นแต่เรื่องชั่วๆก็อย่างที่พูดหลายครั้งแล้วก็ผลงานโดดเด่นก็คือกัญชาเสรี กัญชาเสรี คิดชั่วๆมันเก่งพรรคนี้ยิ่งไอ้ตัว ผู้นำจิตวิญญาณมันผู้มากบารมีอีสานใต้นะยิ่งโหยิ่ง คิดดีๆไม่เป็น ไอ้เรื่องงบประมาณก็เหมือนกัน ก็ไปทูลให้ผู้มากบารมีอีสานใต้ตั้ง สามพัน ล้านเพื่อที่จะทำอันนั้นอะไรมอเตอร์รถแข่งอะไร ที่สนามรถแข่งนะ ก็ทั้งที่ดินตรงนั้นมัน ยังไม่เคลียร์ ยังโยกงบประมาณออกไปให้มันอีกโอ้สุดยอดเลย กูก็หวังว่าบาปกรรมน่าจะมีจริง พวก กินงบประมาณแผ่นดินพวก ยักยอกทรัพย์ สินของแผ่นดินยักยอกภาษีของประชาชน กูก็หวังว่า คงจะมีอะไรเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นกับพวกมึง กฎหมายเอาไม่ถึงพวกมึงก็หวังว่าเวรกรรมน่าจะ สำละพวกมึง กูก็ ภาวนาทำบุญทุกวันกูก็ไม่อยากจะสาปแช่งพวกมึงหรอกก็ อยากจะไม่มีจิตใจอคติกับพวกมึงมันก็เป็นบาปทางใจของกูอีกกูด่าพวกมึงมากกูก็ จิตใจกูก็ไม่สงบกูก็ไม่อยากจะด่าคำหยาบกับพวกมึงเท่าไหร่ไอ้ นี่ไอ้ อนุทินยิ่งอภิสิทธิ์อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมพวกรัฐพันลึกมันถึง ใช้แต่คน แบบ ต่ำๆอย่างเงี้ย ใช้แต่คนที่ เทาๆดำๆอย่างเงี้ย อย่างไอ้ประยุทธ์อย่างนี้ก็ โคตรสารเลวโคตรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไปแต่งตั้งมันเป็นองคมนตรีอย่างเงี้ยกูอยากจะรู้จิตใจของพวกมึงนักไอ้พวกรัฐพันลึกนี่มันเป็นอะไรเป็นยังไง สามัญสำนึก กับประเทศชาติไม่มีหรือไง ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมเลยไม่เห็นแก่ประชาชน คิดแต่กดขี่ประชาชนคิดแต่จะเอาเปรียบประชาชนหาคน เทาๆหาคนที่ ทำผลประโยชน์ให้ตัวเองได้เท่านั้นเองแต่คนที่ ตั้งใจทำเพื่อประชาชนพวกมึงก็หาทางล้มล้าง หาทาง ปลดหาทาง ขยี้เพื่อไม่ให้ มีอยู่ในสังคมไม่มีให้ยืนอยู่ได้ในสังคม อย่างทุกวันนี้พวกมึงก็พยายามเหลือเกิน แยกตระกูลชินวัตรออกจากพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยอ่อนแอ ก็ ก็ไม่รู้ละกูก็ว่าพรรคไอ้ตระกูลชินน่ะเขาเป็น คนก่อตั้งไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทย อย่างน้อย พรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องยึด ผู้นำของเขาอย่างท่านอดีตนายกทักษิณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว ก็กูก็พูดหลายรอบแล้วหลายครั้งแล้วว่า ต่อให้พวกรัฐพันลึกต่อให้พวกมึงจะให้คนทำรัฐประหารต่อให้มึงจะชี้นายกไอ้คนนั้นคนนี้มาเป็น ก็ไม่มีใครที่จะทำได้ดีเท่าอดีตนายกทักษิณ ทำดีเพื่อประเทศชาติเท่าอดีตนายกทักษิณ แต่ทุกวันนี้พวกมึงก็เริ่มและเริ่มจะชงยกเลิก นโยบายโครงการดีๆของอดีตนายกทักษิณที่ทำมา นโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค ผมก็หวังว่าพี่น้องประชาชนนะ น่าจะ รักษาผลประโยชน์ ของตัวเองนะครับ เพื่อรักษา นโยบายหรือรักษาสิ่งดีๆที่ พรรคเพื่อไทยเขาทำมานะนโยบายดีๆที่เขาทำมา หรือต่อยอดนโยบายที่พรรค ภูมิใจไทย ยกเลิกไปนะก็คือครั้งต่อไปผมก็อยากจะให้พี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องหรือพี่น้องเสื้อแดงนะ เลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์เลยนะครับ เลือกให้เกินสองร้อยห้าสิบเลยครับเพื่อที่จะเข้ามา บริหาร ถ้าเห็นตรงกันกับผมผมก็อยากวิงวอนภาวนาทุกท่านนะ เลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ครับ เพื่อเบรกสแกมเมอร์เพื่อเบรกทุนเทาเพื่อเบรก อำนาจ นอกระบบ เพื่อมาคานอำนาจนอกระบบ ถึงมันจะยุบเราเลือกถึงมันจะยุบเราเลือก เอาได้ว่ามึงกับกูใครจะ อึดกว่ากัน ทุกวันนี้ก็ มันก็เสื่อมครับทุกวันนี้มันก็ใช้ศาลแล้วมันไม่กล้าใช้ อำนาจทหารแล้วเพราะอำนาจทหารน่ะประชาคมโลกเขาก็ไม่ยอมรับแล้วมันมีแต่ทำให้ประเทศถดถอยถดถอย อย่างเช่นไอ้ประยุทธ์ก็บริหารประเทศมา เก้าปีสิบปีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีผลงานอะไรเกิดขึ้นเทียบเท่ากับ อดีตนายกทักษิณบริหารสี่ปีไม่ได้ครึ่งอดีตนายกทักษิณบริหารมาสี่ปีเลยหรือคุณยิ่งลักษณ์บริหารนั้นเลยทั้งที่ มีกฎหมายต่างๆมีขวากหนามมีอะไรมา ขัดขวางมาอะไรต่างๆยุคของท่านยิ่งลักษณ์แม้แต่แจกเงิน แม้จะจ่ายเงินค่า ไอ้ นั่นก็พวกมันก็ไปปิดธกสไปปิดล้อมธกสไม่ให้เอาเงินไปแจกพี่น้องชาวนาได้ กับพวกงบม็อบปกปสก็อย่างที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ไม่อยากจะ พูด ความหลังให้มันช้ำใจ อย่างคุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันอย่างคุณเศรษฐาก็เหมือนกัน จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเดี๋ยวก็ตรงนั้นออกมาขวางตรงนี้ออกมาขวาง โยกงบออกมาทำทำเพื่อให้ประชาชน ได้รับผลประโยชน์ เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทุกวันนี้ก็ยังต้องคดีเรื่องโยกงบมาทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงินหมื่นนะ พวกมึงทำไมไม่มองเห็นว่าประชาชนได้ผลประโยชน์ ถึงมันจะขาดทุนมั่งหรือว่า นั่นมั่งก็ไม่เป็นไรประชาชนเขาได้ผลประโยชน์ที่พวกมึงโยกงบภาษีให้กันโยกงบไปตรงนั้นตรงนี้หรือ โยกงบไปเอื้อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างโยกงบให้ให้ไอเนวินอย่างเงี้ย กูทำไมไม่มีคนแหกปากออกมาพูดแหกปากออกมาร้องเรียน ใครได้ผลประโยชน์ โยกงบไปให้สนามแข่งรถให้ไอ้เนวินนะ อันนี้น่ะ เงินดิจิตอลวอลเล็ตประชาชนส่วนมากเขาได้ผลประโยชน์ เงินหมื่นหนึ่งเขามันมันก็มีค่าสำหรับประชาชนคนคนหนึ่ง มันต่างจากพวกมึง ก็คอยดูครับ อย่าสมัยต่อไปที่จะมีการเลือกตั้งเร็วไวนี้ก็พยายามเลือกพรรคเพื่อไทยให้มันแลนสไลด์เลยครับผมขอร้องล่ะขอวิงวอนล่ะครับ เพื่อสกัดกั้น ทุนเทา นักการเมืองเทานักการเมืองสแกมเมอร์ที่เอาเงินมาซื้อเสียงเงินเราเอา ให้เหล้าเรากิน แต่ลงคูหาเลือกพรรคเพื่อไทยครับ และก็เวลาคนหีบบัตรเลือกตั้งหรือว่านับนั่นเราก็ต้องไป คอยเป็น คอยตรวจสอบครับ เลือกเวลาขานบัตรผิดหรือว่าขาน บัตรเสียนี่ พยายามตั้งกล้องพยายามซูมพยายามเลยเราต้องเป็นช่วยทุกอย่างครับ ช่วยเพื่อที่จะสกัดกั้น พวกเทาๆเข้ามามีอำนาจถ้าพวกเทาๆเข้ามามีอำนาจเข้าไปนั่งในสภา แล้วมันจะถอนทุนเท่าไหร่ครับ แล้วเรื่องสแกมเมอร์เรื่อง หัวเรื่องอะไรต่างๆเรื่องทุน โยกทุนโยกภาษีประชาชนให้เอื้อผลประโยชน์ของพวกตัวเองมันจะขนาดไหนครับแค่มันเข้ามาแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่ามันขนาดไหน ที่พรรคกล้าธรรม โดดจากรัฐบาลเพื่อไทยไปตรงนั้นมันก็เพื่อที่จะไปปกป้อง ทุนของตัวเองอำนาจของตัวเอง และยิ่งอนุทินมันอยากเป็นนายกถึงเวลาสี่เดือนเนี่ยมันที่มันอยากเป็นมันก็เพราะว่ามันจะมา หยุดยั้ง ระงับเรื่องคดีที่จะถึงตัวมันเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว พี่น้องประชาชนที่รักความยุติธรรมเราต้องเห็นจุดจุดนี้เราต้องมองจุดจุดนี้อย่าให้กลุ่ม เทาๆพวกนี้ เข้ามามีอำนาจ เด็ดขาด อย่าให้เงิน ซื้อ สิทธิ์ซื้อเสียงเราได้เงินเราเอาเหล้าเรากินเวลาเข้าคูหาเราเลือกเพื่อไทย ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ช่วย ติดตามก็ขอขอบคุณนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกัน หน่อยนะครับผมก็อยากจะ เขาเรียกว่าไลฟ์สดก็หนุ่มโคราชบอกว่าถ้ามีคนติดตามเยอะแล้วก็จะสามารถไลฟ์สดได้เดี๋ยวผมก็จะไป ลองฝึก ไอ้ ไลฟ์สด เหมือนหนุ่มโคราชมั่งแล้วก็จะให้หนุ่มโคราช ทำให้ดูก่อนหรือว่าจะไปร่วมกับหนุ่มโคราชก่อน ให้หนุ่มโคราชทำเป็น ไกด์ไลน์ไกด์ทางให้ก่อนก็ประมาณนั้นแหละครับก็ ก็ค่อยๆไปครับก็พูดอย่างที่ผมพูดนะผมก็ไม่ใช่นักปราศัยไม่ใช่นักพูด ก็ สิ่งที่ออกมาพูดเนี่ยก็คือเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเป็นธรรมก็เลยอยากจะมีส่วน ที่อยากจะพูด อยากจะ เปิดเผยข้อมูลหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ได้รับรู้มา พูดคุยกับ พี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้อง ก็มีคนก็ให้กำลังใจดีนะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับก็บอกว่าทำไปค่อยค่อยพูดไปเดี๋ยวเก่งเองเขาก็โอ้ขอบคุณมากนะครับ ก็ ก็ไม่ใช่ว่าชมตัวเองนะก็ยังก็ก็ยังดีกว่าเดือนก่อนแต่ก่อนก็ พูดไปมันอึกไงมันมันตื้อ เดี๋ยวนี้ถ้า วันไหน ปลอดโปร่งไม่กินยาแก้ปวดสมองโล่งมันก็จะ พูดได้ดีหน่อย แต่ถ้าวันไหนกินยาแก้ปวดมันก็กินยาแก้ปวดไอ้ที่ปวด ข้อปวดไอ้ เกิดจากไอ้ข้อเท้าบวมข้อเข่าบวมจากกรดยูริกนี้ก็ จะพูดได้ดีหน่อยถ้าวันไหนไม่ได้กินยาครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเลือกพรรคเพื่อไทย ให้แลนด์สไลด์นะครับ เพื่อสกัดกั้น กลุ่มทุนกลุ่มสแกมเมอร์ สกัดกั้นนักการเมืองที่หัว ที่ พัวพันกับพวกแก๊งสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวก เทาๆต่างๆนะครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวทุกวันมันน่ากลัวมากครับถ้าเราปล่อย ให้กลุ่มนั้นมีอำนาจนะโอ้ ยาวเลยนะครับแค่เรื่องฮั้วสวทุกวันนี้พวกเราก็ปวดหัวอยู่แล้ว ถ้าใครมีข้อมูลก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันพูด เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติเพื่อรักษาความถูกต้องเป็นธรรมเพื่อรักษาประชาธิปไตยครับถ้าพวกนั้นเข้ามาจริงๆมันก็เท่ากับลิดรอนระบอบความถูกต้องเป็นธรรม ลิดรอนระบอบประชาธิปไตยครับ ถึงทุกวันนี้มัน กฎหมายมันก็จะบิดบิดเบี้ยวอย่างน้อยเราก็ยังสามารถวิพากษ์วิจารณ์อย่างน้อยเราก็ ยังตีฆ้องร้องป่าวประกาศได้ว่าไอ้คนนี้ชั่วไอ้คนนี้เลวเราก็ยังสามารถที่จะพูดให้ให้สังคมให้มันเป็นกระแสให้สังคมรับรู้ได้ครับผมก็ฝากหน่อยนะครับฝาก พูดเรื่องสิ่งที่ไม่ดีที่พวกเทาๆพวกกลุ่มเทาน่ะ ทำให้ถูกต้อง ตีข้อมูลเปิดเผยข้อมูล ให้มันเป็นกระแส ให้มันรู้ไปมึงไม่อายกูกูก็ไม่อายมึงเหมือนกันกูพูดความจริงกูไม่อายอยู่แล้ว อยากจะให้มันรู้ว่าพวกมึงทำผิดพวกมึงทำไม่ดีกับสังคมแล้วมึงจะอายไหมถ้าไม่อายเราก็พูดตอกย้ำอยู่นั้นสะกิดแผลมันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าเรื่องเขากระโดงไม่ว่าเรื่องหัวสวไม่ว่าเรื่องตะเข็บชายแดน เราต้องพูดถึงครับพูดให้มันอย่าให้กระแสหรือลบเลือนให้มันเป็นกระแสอยู่เรื่องไอ้ประยุทธ์ ปล่อยให้เขมรเรื่อง ยึดตะเข็บชายแดนเราต้องพยายามพูด เรื่องไอ้ ไอ้ห้อยมีส่วนร่วม บ่อนคาสิโนเขาตะกูก็ต้องพูด เรื่องที่ เขมร มี ส่วนได้ส่วนเสียกับไอ้ห้อยเราก็ต้องพูด ครับ ก็ ฝากครับฝากให้ก็พูดย้ำอีกว่าอยากจะให้เลือกพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ผมเป็นห่วงจริงๆครับ เพราะว่ากระแสซื้อเสียงทุกวันนี้มันพวกแก๊งสแกมเมอร์ลงทุนให้กับ พรรคการเมืองเทาๆนี่ มันลงทุนมากเหลือเกินครับเงินได้ฟรีก็มาแจกฟรีถ้าเขามีอำนาจเขาลงทุนหมื่นล้าน หรือสองหมื่นล้านเขาจะเอาเงินทุนคืนเท่าไหร่ ภาษีมันเป็น สามล้านล้านอย่างเงี้ยเขาจะ กดเอาคืนเท่าไหร่ก็ฝาก ฝากนะครับ เลือกเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อสกัดกั้น ทุนเทา นักการเมืองเทาต้องเลือก พรรคเพื่อไทยเข้ามาสกัดกั้นเท่านั้นครับให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เลยครับครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ